สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะฮะเพื่อนๆอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเจ้า Civic FC คันงามคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ Civic FC คันนี้นะเข้ามาจัดหล่อกับทาง RS Racing Tyre ครับบอกเลยครับถึงมือ RS ไม่ผิดหวังแน่นอนครับจัดให้แบบหล่อๆจบๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันครับว่าเจ้า Civic FC คันนี้นะครับจัดอะไรกันไปบ้างนะครับเพื่อนๆติดตามคลิปนี้เลยนะครับโอเคสำหรับเจ้า Civic FC คันนี้นะครับก็เข้ามาที่ RS ครับให้ RS จัดการเสริมหล่อด้วยชุดล้อยางไซส์ขอบ 18 นะครับกับเจ้า TC 105X นะฮะสี EJ Titan ครับต้องบอกว่าสีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยเป็นสีที่สะท้อนแดดได้ค่อนข้างดีครับตัวนี้นะครับจะมาในสเปคขอบ 18 นะกว้าง 8.5 นะครับผมสำหรับตัวล้อเนี่ย TC 105X ตัวนี้นะครับเป็นงานที่ดีที่สุดเลยนะครับงานเกรดล้อไทยนะครับตัวนี้จะเป็นล้อในตระกูลล้อเบา flowforming นะครับจะเป็นการผลิตล้อด้วยการรีดเบานะครับซึ่งน้ำหนักล้อเนี่ยถ้าเทียบในขอบ 18 ด้วยกันเนี่ยตัวนี้เขาจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามากๆนะครับซึ่งงานตัวนี้นะครับตัว flowforming TC 105X เนี่ยจะเป็นงานของทางค่าย AOW นะครับหรือ Auto Option นั่นเองนะครับการรับประกันเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วครับค่ายนี้เขาทำล้อออกมาได้ดีการรับประกันดูแลดีอยู่แล้วนะครับคุณภาพมาตรฐานเนี่ยไว้วางใจได้เลยนะครับผมถือว่าสเปคสวยมากครับแล้วก็ตัวล้อนะเขาก็จะปั๊มมาครบๆเลยนะครับสวยงามนะครับสเปคเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยนะครับเหมือนเป๊ะเลยนะครับสวยงามมากครับกับเจ้าตัว TC 105X ตัวนี้นะสี EJ Titan นะครับส่วนยางเนี่ยก็จะเป็นตัว Dayton นะครับของโรงงาน Bridgestone นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกรดยางไทยในราคาที่ไม่แพงมากนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นยางไทยที่ราคาดีมากๆนะครับราคาดีไม่พอนะฮะคุณภาพมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะเขาเนี่ยผลิตจากโรงงาน Bridgestone นะครับภายใต้ชื่อแบรนด์ Dayton นะครับผมเรื่องคุณภาพถ้าผลิตออกมาจาก Bridgestone เนี่ยไว้วางใจได้เลยไซส์ยางก็ประมาณ 2 3 5 40 18 นะครับค่อนข้างสวยงามเลยขึ้นกับล้อขอบ 18 สเปคนี้นะฮะล้อยางก็จะประมาณนี้นะครับแล้วไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะฮะทรงหล่อๆแบบนี้นะฮะเตี้ยๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเขาใช้โช้คสตรัท Hdrive Sspec นะครับตัวท็อป 30 ระดับล็อตใหม่นะฮะประกัน 2 ปีครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับเป็นตัวที่ feeling เนียนมากๆนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ feel เนี่ยโอเคเลยนะครับใส่กับเจ้า body FC FK แบบนี้นะครับผมทรงเนี่ยสวยงามมากครับสามารถจัดโหลด fitment เนี่ยให้พอดีซุ้มได้สวยเลยนะฮะแล้วก็สำหรับตัวโช้ค Hdrive ตัวนี้นะเขาก็จะเป็นระบบ monotube นะครับซึ่งระบบ monotube เนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของความกระชับความ firm นะครับเวลาที่เราขับขี่นะหักโค้งเร็วๆสาดโค้งแรงๆนะครับระบบ monotube เนี่ยมันจะให้ความ firm ได้ค่อนข้างดีครับเรื่องอาการโค้งอาการโยนเนี่ยจะหายไปเลยนะครับไม่มีให้เห็นแน่นอนนะครับแล้วก็ ทรงรถเนี่ยถูกใจสายซิ่งแน่นอนครับ เตี้ยหล่อแบบนี้นะ จัด fitment ได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากจะได้ให้เตี้ยขนาดนี้นะ ตัวโช้คด้วยความที่เป็น strut ปรับเกลียวครับเขายังสามารถดันสไลด์กระบอกให้สูงขึ้นมาได้ ถ้าไม่อยากชอบเตี้ยก็ยังทำได้นะครับ ส่วนตัวระบบภายในของ hdrive ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นระบบที่เขาพัฒนาวาล์วแบบใหม่ น้ำมันเกจแบบใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพโช้คเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะ การรับประกันครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโช้ค strut ที่รับประกันนานมากครับ เขารับประกันถึง 2 ปีนะ ถ้ามีปัญหาภายใน 2 ปีนะครับ เขาดูแลรับประกันให้เป็นอย่างดีเลยครับ ถือว่าเป็นตัวโช้ค strut เนี่ยที่ราคาดีนะครับ แล้วก็ feeling ดีมากๆนะครับ การดูแลดีด้วยนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าสวยมากครับ ตัว hdrive Sspec นะครับ ปรับเซตกับ Civic FC ด้วยล้อ 18 นะครับผม ประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนของแต่งอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับเจ้า Civic FC FK นะครับ ในการโหลดนะ มันจะมีอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่ผมแนะนำเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวปรับแคมเบอร์หลังนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัวปรับแคมเบอร์หลังเนี่ยของ Mono Racing ครับผม ตัวปรับแคมเบอร์หลังเนี่ยมันจะช่วยลดในเรื่องของอาการแบะของล้อครับ ให้ไม่มีอาการแบะเนี่ยที่เยอะนะครับ ก็คือมุมเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ ก็คือทำให้ตัวล้อหลังเนี่ยตั้งมุมตั้งฉากได้เยอะนะครับ ลดอาการกินยางด้านในของตัวบอดี้รุ่นนี้นะครับผม ถือว่าเป็นของแต่งอีกหนึ่งอย่างครับที่ต้องบอกเลยว่าแนะนำว่าต้องใส่เลยนะครับ แนะนำเพื่อนๆเลยว่าต้องใส่ครับสำหรับตัวบอดี้นี้นะ ในการโหลดเนี่ยการกินยางมันจะเกิดได้ค่อนข้างเยอะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะครับ ช่วยลดอาการกินยางของตัวยางด้านในนะครับ เวลาที่เราจัดทรงโหลดนะครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้สวยงามมาก เพื่อนๆคนไหนนะที่กำลังขับเจ้า Body FC FK อยู่นะครับ อยากจะจัดหล่อแบบนี้นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะ ผมก็จะมีทั้งล้อยางโช้คนะครับแล้วชุดแต่งคาร์บอนเนี่ยมีไว้บริการเพื่อนๆครบๆเลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นครับเราก็ยังมีให้เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะชำระเงินสดนะครับ เราก็มีส่วนลดเพิ่ม หรือจะผ่อนบัตรเครดิตนะครับ เราก็ร่วมรายการผ่อน 0% 10 เดือนนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับอีกหนึ่งผลงานนะจากทาง RS Racing Tyre ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักแชทมาได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ RS Racing ไว้ด้วยนะครับ เราก็จะมีคลิปรีวิวดีๆนะครับ สั้นๆ กระชับกระชับเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูกันอีกเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ ฝากไว้ด้วยครับกับอีกหนึ่งผลงานนะ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ